สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนครับผมมาพบกับตาหน่อยยามมื้อแลงอีกแล้ว โมเมนต์ยามมื้อแลงครับผมตอนช่วงเย็นๆครับผมแพรว่าผ้านี่นี่ไปป้อนเขาครับผมหลังจากที่ เอ่อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะตาหน่อยก็ เป็นหน้าที่ตาหน่อยที่สิเฮ็ดกับข้าวสู่เพิ่นกินตอนแลงเนาะเพิ่นก็ค่ายากลูกไปอ่อยลูกกินข้าวนะ อ่ะมาเมืองพี่น้อง ว่าตาหน่อยต้มหยังไว้ต้มไว้ โดนละละ นี่ เห็นบ่ นี่ หางงัวเด้อพี่น้อง หางงัวต้มพ่อเอ่อ ต้มพ่อเอ่อ ถ้วยหนึ่ง นี่ หางส่วนปลายหางแล้วนี่ ต้มเปียๆครับผมกรุบกรุบ บ่แม่นต้มซุปเด้ออันนี้ต้มยำครับผมใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่มะขาม มะขามเปียก หอม หัวหอมกระเทียม บักเขือเล่นน้อยๆครับผมเพิ่มความเปรี้ยวนิดนึงครับผม อันนี้ตะหน่อยตุนไว้ก่อนนี่ ถ้าตุนได้ทีแล้วมันสิกรุบกรุบ ให้มันร่อน ให้มันละลายในปากเลย นะเดี๋ยวตะหน่อยสิไปเฮ็ดอีกเมนูหนึ่งเมนูนี้สิตุนไว้ก่อน อ่ะเดี๋ยวสิไปเฮ็ดเมนูอีกเมนูหนึ่งเนาะจะมาเมืองน้ำกันครับผม อ่ะพี่น้อง ใส่เตาถ่านครับผม ตามคอนเซ็ปต์เฮา ใส่น้ำมันไปนิดนึง เขามีผักบุ้งอยู่ในเอ่ออยู่ในถัง แต่หน่อยก็เด็ดยอดงามๆมันออกมันอาจสีเหี่ยวเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าแต่หน่อยก็ เด็ดเอาจะยอดงามๆมันสีมาผัด ผักบุ้งกินกับต้มยำครับผมแล้วก็มีน้ำพริกเอ่อ น้ำพริกไตปลา ถ้าบ่เผ็ดก็มีน้ำพริกไตปลาครับผมที่แพรวากินเมื่อคืนนี่ อ่ะ ใส่เตาถ่านอาจสีบ่ บ่เดือดแห้งปานใด หอมหอมพี่น้อง ใช้เตาถ่านนะครับ ถ้าสิตุนไว้ให้ เอ่อ หางงัวมันเปีย ทานมันก็สิหมดเดี๋ยวเฮาผัดเอ่อ ผักบุ้งก่อน กะจังตุนครับผม อ่ะ ตาหน่อยตำพริก เห็นบ่ ตำพริกกระเทียมแล้วก็ใส่เอ่อ อิหยังเกาะเขาเอิ้น ถั่วเน่าเห็นไหม รสดี น้ำมันหอยน้ำมันหอยบ่ได้ใส่เพราะว่าน้ำมันหอยบ่มีพี่น้อง อ่ะ นำไปผัดเลยครับ น้ำมันหอยบ่มีเฮาก็บ่ต้องใส่พี่น้อง ใส่น้ำตาล ผัดง่ายๆ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งนี่ล่ะ เฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นครับผม เดี๋ยวเพิ่นกลับมาเพิ่นก็สิได้กินข้าวอาบน้ำเอาลูกนอน มื้ออื่นเช้าก็สู่งานต่อไปครับผม นี่แหละวิถีชีวิต อยู่ทงอยู่ทาก็สบายจั่งซี้พี่น้อง ฟังเสียงเคาะกระทะโลด สิแซ่บบ่แซ่บ โอ้ยเอา ผักบุ้งกำหนึ่งพี่น้อง อ่า น้ำก็เริ่มออกจากผัก ผักพ่อให้ผัดพ่อให้มันสะดุ้งครับผมสะดุ้งไฟมันก็สุกแล้วผักบุ้ง กับประมาณนี้พี่น้องกับข้าวสองอย่างอ่าเดี๋ยวจะไปกินข้าวกับแพรวาเนาะครับพี่น้อง ง่ายๆเมนูง่ายๆครับ ต้มยำอันนั้นให้บ่เปียพี่น้องแพรวาหิวข้าวก่อน ก็เลยว่าสิต้มมาม่าเถอะบ่โอ้ย
จ้า หิวข้าวแหมพี่น้อง
มันบ่เปียง่ายเด้วเทวดา สิต้มมาม่ากินกับข้าวท่านเอา ข่อยต้มมันนั่นไว้ให้ เอากินกับผัดผักบุ้งก็ได้ ต้มมาม่าใส่ผัก
พอได้ลองคอนี่
หนูหนูหนูร้อนร้อนร้อน นี่นี่ร้อนร้อน ต้มมาม่าใส่ไข่เพิ่นนะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปเทอย่าไปเท อย่าไปเท ไปเทนุ่มใส่ นั่น ยัง
นางนาง
โอ้นั่งกะนั่งที่ลานั่งกะนั่งที่ลา เออนั่งโลดอาบน้ำแล้วโอ้ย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  เจ้าคือ คือบ่ปูสาดออกดีดี นอนนอนนอน นอน นั่งแล้วก็นอนนอนลง นอนลง นอนลงแมมแมม เฮ็ดดีดีเนี่ย บ่โดดบ่โดดบ่โดด เดี๋ยวจังกิน เจ้าของกินแล้ว
จะจ่าได้ไหม
จ้าเจ้าของกินแล้ว
กิน
กินอีกบ่ อีลาสิกินอีกบ่
กิน
เอากินกินอีกก็กิน
นั่งลง
นะ
จ้าสวย
จ้าลูกจ้า
ๆยิ้มหวานพร้อม ยิ้มหวาน
เล่นน้ำอาบน้ำให้ อาบน้ำให้แล้วเล่นน้ำอีก
เดี๋ยวแม่เอาช้อนให้
เขา เครื่องกระปุกพี่น้อง
เดี๋ยวจะเขาละ
เฮ้ยเฮ้ย นั่งดีๆนั่งดี
เดี๋ยวจะเขาเอา
ๆโอ้
เดี๋ยวจะเขาไปกินจะเขาละ
กินแต่เขาละเอ้าเจ้าบ่อิ่มเจ้าก็กิน นั่งกินดีๆ แม่เพิ่นทาต้มมันนั่นตะหน่อยบ่ไหว ข่อยกินข้าวก้อนได้บ่เฒ่าก็สิมีแต่ตะหน่อยตัวกิน นี่ได้กินเส้นไหม ใส่เครื่องปรุงยัง
ยัง
กินกินข้าวแหละ
ไม่ให้กินแล้วสิ โซเดียมหลายมากๆโซเดียมหลาย
ยังก็ โซเดียมหลายพญานู่ก็บ่เป็นหยังคือกัน
ว่าไงแล้ว หลานยังหน่อยอยู่
ต้มยำหางงัว ถ่าบ่ไหวพี่น้องมันบ่ทันเปียอยู่ มามากินข้าวกับนี่นี่ เพิ่นกินไปแล้วเด้พี่น้องกินไปเหยียบหมดกล่องแล้วเฮ้ยคือบ่เซ็นให้ลูกจักนิดนึง ถ้าเพิ่นกินเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาให้
เดี๋ยวจ้าจ้าเดี๋ยวแม่เอาให้ ต้มใส่ไข่ซื่อๆฮ้อนบ่ล่ะ พี่เน่พี่เน่มันร้อนอยู่มันมันร้อนอยู่ ร้อนฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เป่าเป่า
ปะอุ้ยแม่
อืม โอ้แม่ขอโทษนะเจ็บไหม แม่ขอโทษนะ
ฮู้ทำอะไรไม่ดูเลย
แม่ขอโทษ เจ็บไหมลูก
เอาไม่เป็นไรหรอกลูก
ซ่อนไหมแม่นะพ่อซ่อนกระสอบสวัสดีเด้อจ้าพี่น้องว่าท่านได้สวัสดีพี่น้องอยู่ <laughs> เพียกอืมได้ไปล้างขวดนมให้ลูกไหม
เอ้ย
กินเพียกหิวข้าวแต่หน่อยเราต้มมันนั่นอยู่มันบ่ทันได้เปียเพียกก็สิกินมาม่าก่อน
โอ้นี่นี่เช็ดตัว
นี่นี่กินข้าวไปแล้วกันแนวกินบัดนี้เหลือแต่ข้าว
อ๋อ อ๋อนี่กินกับผัดผักบุ้งเว้ยเหี่ยวปันอิหยังก็เหี่ยวปันยังเธอ <laughs> ไหนว่าเจียวผักเอาเอาเขาอยู่บ่
เอา
อ๋อพ่อ
บ่เอาหลายเด้อข้าวข้อยกินสิสดมาม่าพี่น้องอีหยังก็เห็นเขาโพสต์ในอันนั้น
โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ
เห็นเขาโพสต์ในอันเฟซน่ะว่าอีหยังก็
เอากล้วยเขาคว้ากับตัว
เห็นกูกินแต่มาม่ามาม่าบ่สูบ่คิดแน่ติว่ากูอยากซดร้อนๆว่า
รู้ว่าเจ้ามีใคร
<laughs> ที่แท้บ่มีเงิน
แค่โง่ยื้อใจเพื่อให้เจ้ารัก
โอ้ยแซ่บอืมขอบคุณค่ะ
เฮ็ดเอาน้ำพริกบ่
บ่ข้อยกินข้าวกับต้มมาม่าข้อยก็แล้ว
เอ้ยต้มหางงัวเสียบๆคนบ่กินเอาอีหลาน้อยก็กินอีก
อีแม่ว่าสิละก่อนนอนป้อนข้าวลูกมึงอีกเด้อซั่นป๊าดว่าสิป้อนหลายเที่ยแท้แม่เที่ยมันหิวซั่นแล้วว่ะ
ห้องจะได้พักผ่อนพี่น้องเขาสวยด้วยนี่ <laughs> แต่หน่อยก็แพ้ว่ากินข้าวมือละเทีย
หืม
เพราะว่ากินก็เหยียบเหยียบเหยียบสิบ่ายแล้วเนาะแม่เที่ยงบ่ายแล้วมื้อเช้ากินเช้าเนี่ย
มาพี่น้อง
เพราะว่าแพ้ว่าตื่นแต่เด็กมันยัดใส่กรอก
มื้ออื่นก็อีก
ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่ๆน้องๆเนาะ
จ้า พี่น้องทางเทิงทางออนไลน์เทิงทางบ้านละ
ขอขอบคุณทุกคนล่ะที่
จ้า
ช่วยอุดหนุน
ซอยอุดหนุนให้แพมีรายได้ให้แพมีเงินซื้อนมซื้อขนมให้เนเน่
ชิมผัดผักบุ้งให้แหน่
อืม
ชิมจะต้มมาม่าเจ้าของหลาย
เดี๋ยวอ่า
น้ำมันหอยก็บ่ซื้ออย่างเนี้ย
เอาไปล้างให้ลูกก่อนพ่อ
แข่งโง่ยื้อใจเพื่อให้เจ้าลา มีน้ำสุยาง แม่หาเจ้าว่าเอาดอกว่า
โอ้ยเออว่าอากินแล้วแล้วพ่อ จนที่อิ่มเหรอ
เพียงน้ำสุยาง ยังมีน้ำปลา
กินข้าวกับลูกสองคน
จะหาทำแบบนี้เด้อล่ะ
นี่นี่เพิ่นก็อยากมานั่งน้ำแม่ได้อมื้อนี้
แพงป่านหน่วยตาแต่ยัง
อืมอืม
โอ้ ลืม เออโอ้ขอขอกิน
ไปเอาน้ำแม่มาให้เนาะ
แก้วน้ำอยู่ใส ก็พอเข้าใจ เหตุผลอยู่ละ
ปาด ผัดผักบุ้งตะหน่อย
แก้วน้ำบ่เห็น เสียค่า แก้วน้ำบ่เห็น ยกกระดกโลดลูก พอเข้าใจ เอา
ให้ดูดิให้ดูดิ
แม่
เดี๋ยวแม่แกะผมให้
เออแก้ผมนอน เจ็บหัว บื้ย
เขาเป็นหมู่แม่ที่
แต่ว่าเสียดาย
ข้างซ้าย
กินข้างซ้ายคือแม่ ฮัดให้ข้างขวาแล้ว
บ่สิเอา
จักสิเฮ็ดจังได กรรมพันธุ์แม่เพิ่น นี่หยังโทรศัพท์แม่บ่ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ใส่กรอกใส่กรอกได้ขายอยู่ครับเอาใส่กรอกอีหยังครับใส่กรอกวุ้นเส้นใส่กรอกเอ่อ
Down.
ไปกินกับข้าว
จ้า
ใส่กรอกกินกับข้าวโลละสองร้อยห้าสิบครับ ครับผมเคยเคยสั่งน้ำแพรว่าอยู่บ่ครับ อ๋อครับ วันศุกร์
อุ้ย
วันวันศุกร์ วันศุกร์ได้อยู่บ่แม่ใส่เฮ็ดใส่กรอกเอ่อ เดี๋ยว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 คุยกับแพรว่าแล้วกันครับผม
มื้อนี้ มื้อนี้วันหยัง
มื้อนี้วันอังคาร
ฮัลโหลจ้า
โอ้ยหาเกี่ยวน้ำลูกคอยไปใส่วะ
วันศุกร์ ส่งวันศุกร์หรือว่าหรือว่าจั่งใดจ้า ส่งวันพฤหัสฮอด อั่น อยู่ไสนี่จ้า อัน อันได้จ้า ส่งวัน
เกี่ยวน้ำไม่หนีไปใส่วะ
อันของเพชรมีแต่แบบโอนแหมจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพชรกินข้าวแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวเพชรโทรกลับเด้อจ้า เขียนเอาก็ได้จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวแพทโทรกลับเด้อจ้าแพทแพทกินข้าวก่อน จ้าขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า กินข้าวกันเด้อพี่น้อง แซ่บบ่บอกป้าป้านานาไหมแซ่บบ่แซ่บเฮ็ดแซ่บ แซ่บอร่อยบอกป้าป้านานา แซ่บอุ๊น้ำก็จะว่าไปหาหัวใจ เห็นบ่
เห็นเห็น
เร็วๆลูกสมัครแล้ว
โอ้ย ลูกเท่เลย เปล่าเฮียง โอ้ เอาเอาเอา อ่ะแม่แม่
โอ้ลูกแม่ กินน้ำกินน้ำ
จับจับเลย
กินน้ำ
น้ำ ปาด กลับเมดแอดแซด มากินข้าวเปล่าอีกพี่น้อง เอาหนู กิน
วันชูหุ่นนี้พี่น้อง ลูกข่อยท่องภาษาอังกฤษได้ฮอดสิบเลยพี่น้อง ท่องวันชูทีให้ป้าป้านานาฟังอ่า ท่อง เอ บี ซี ก็ได้แล้ว
ปวดถือแขว
อืม อืมโอ้แก้ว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 โอ้ยแก้วนี่
กำลังสิเจ้า
แก้วนี่มา ต้องเอายาออกมากินนะ
จับ
เอายาออกมากินได้พอ เอามาป้อนตอนนี้เลยกินข้าวอิ่มแล้ว
บอ ให้เล่านั่นก่อน
จบหมอ
กินยาให้ประมาณนั่น
เอาแล้วกินข้าวเลยไหม นี่เรากินเหรียญซื่อๆ
เราย่อยก่อน
โอ้โห
เออกินเลย
ไป
ผสมกัน ไปก่อนพี่น้อง
ไปก่อนพี่น้อง มันเผ็ด ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าป้าปานั่นน่ะบ๊ายบายบ๊ายบายป้าปานานาเร็วๆบ๊ายบาย จ้าบ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบายก่อน นั่นเผ็ด
เพชร คอยว่าแล้ว
ส่งจูบให้ป้าปานานาด้วย ส่งจูบ
เอ้านั่นไงน้ำก็เย็นเหมือนกัน ไปก่อนพี่น้องสวัสดีเด้อครับ